ท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมช่องจารย์เหน่ง Channel นะฮะ คลิปนี้ผมจะมาเล่นอ่า Euro Truck Simulator สอง นะฮะ คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบอ่ากล้อง webcam นะครับ เอาไว้สำหรับอ่าสแกนใบหน้าคนเล่นนะครับ ก็คือสแกนใบหน้าเวลาเวลาจะหันขวาก็คือมันตัวกล้องมันจะไปทางขวานะครับ ถ้าหันซ้ายก็คือจอจะไปทางซ้ายนะครับ อ่า แล้วก็ผมก็ได้ มาทดสอบอ่าตัวนี้ด้วยนะครับผมก็คือผมก็ได้จอยพวงมาลัยแล้วนะฮะ จอยพวงมาลัยที่ผมใช้ก็คือน่าจะเป็นอ่า Logitech G เก้าสองสาม นะครับ มันจะพิเศษอย่างไรครับ อืม ว้าแล้วเดี๋ยวผมทดสอบดูเลยนะครับ มันจะเป็นยังไง ตอนแรกๆผมก็ไม่ชินนะครับผม <laughs> ผมก็ต้องฝึกฝนพยายาม ผมก็พยายามอ่าเอาให้มันดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ ถ้าหมุนขวามันจอมันจะไปทางขวานะครับนี่ครับ มันจะมีกล้อง webcam อ่าตรวจจับนะฮะ ถ้าหมุนซ้ายมันก็ไปทางซ้ายนะฮะดูสิ Logitech จี ยี่สิบเก้า กับ จี เก้าสองสาม มันจะแตกต่างก็คือ ความสมจริงนะครับ ตัว เก้าสองสาม ผมว่าจะพิเศษกว่านะครับ ผมว่าน่าจะต่อยอดมาจาก จี ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนที่ผมใช้ก็คือเป็นตัว อ่าน่าจะเป็น เก้าสองสาม นะครับ มันจะพิเศษยังไง เดี๋ยวสิ เขียวหรือยังวะ ไปแล้วบอก โอเค โอเค ฝ่าไฟแดงกันเหรอ ขับเหมือน จี ที เอ เลย <laughs> ดูซิเป็นยังไง เดี๋ยวนะดูซิค่อยๆขับเอานะครับ <laughs> หัน หมุนเร็วไม่ได้ครับ กล้องมันจะเร็วไปด้วยนะ ไอเสียงเครื่องมันจะดังนะครับ เครื่อง วี แปด <laughs> อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบดูนะครับเป็นไง <laughs> มันจะเสถียรหรือเปล่าครับ มันจะยากตอนไอเซตค่าอ่าตั้งมุมกล้องนี่แหละครับ <laughs> โอ้ ผมละปวดหัวเลยนะ เซตกล้องกว่าจะ ให้หน้ามันตรงได้กับหน้าจอนี่มัน มันถือว่ายากนะก็คือ มันก็ไม่เกินความสามารถครับ <laughs> อ่ะทด โอ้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  เหรอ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  มี เอฟ ซี เขามาถามผมบอกว่าเวลาเปิดปิดไฟเนี่ยเปิดยังไงครับผม ผมแนะนำว่าให้กดตัว L นะครับผม กด L หนึ่งครั้งนะครับ กด L มันจะเปิดปิดไฟไฟหน้านะครับ น่าจะเป็นปุ่ม L นะ อ่านะ เดี๋ยวนะ ดูสิ ค่อยๆขับเอานะฮะ เย้ อ่า อ่า นี่ครับ ผมก็ได้กล้องอ่า webcam มาเมื่อวานนะครับผมก็คือผมก็มาลองทดสอบดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ที่จริงก็ต้องไปไปตั้งค่าอ่าโปรแกรมตัวนั้นก่อนนะครับ อืม อันนี้ผมไม่ได้ใช้เมาส์นะครับ ถ้าถ้าผมถ้าผมหันไปทางซ้ายก็คือกล้องมันจะหมุนไปทางซ้ายนะครับ แต่ถ้าหมุนขวามันจะไปด้านขวา อ่า มันจะมีไอ้กล้องอ่าตรวจจับใบหน้าอ่าตัวเองนะฮะ แล้วก็ที่พวงมาลัยที่ผมใช้ก็คือผมก็ได้ใช้อ่าจอยพวงมาลัยแล้วนะครับผม ไม่ได้เล่นอ่าคีย์บอร์ดเหมือนคลิปก่อนนะครับ <laughs> ถ้าผมเล่นคีย์บอร์ดนี่เสียงมันจะดังแบบกิ๊ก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 นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณสองเดือนแล้วนะครับผมก็คือน่าจะเป็นอ่าจอยพวงมาลัย Logitech G เก้าสองสาม นะฮะ เออนะครับ แต่มันก็ก็ก็สมจริงนะครับเวลาตกหลุมมันก็มันมีกระแทกมันก็กระแทกอ่าค่อนข้างจะสมจริงนะครับ อืม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่างๆนะครับกับผมก็จะได้เผยแพร่มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวผมกด Alternate เอฟ เก้า นะ